รื่องปกตินะนี่โหเนี่ย อันนี้คือวิ่งตามใครเนี่ย โอ้โห โอ้โหนะนอน นะครับนะ โอ้โหนะ ดูแล้วกันนะครับนะน้องๆน้องๆเนี่ยโอ้โหดิ โอ้โห เดี๋ยวอันนี้เนี่ยครับนะวัยรุ่นนะ
อันนี้ตามดู
นะครับนะนี่วัยรุ่นนะท่านผู้ชมนะรุ่นนะ อืม เป็นเป็นเรื่องปกตินะ เห็นไหม
ตามดู
มันมันเป็นเรื่องปกตินะครับเรื่องธรรมดานะ อ่าเขาชอบอย่างนี้นะครับนะไม่ไม่ผิดนะไม่ผิด อืม แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะครับนะ อืมความชอบนะโอ้โหนะครับนะอะไรขึ้นนะ อันนี้เมื่อกี้พี่ผู้ชายนะกรี๊ดนะครับนะพี่ผู้ชายเขากรี๊ดนะ ใครวะ โอ้โห โอ้โหนะอ๋อพี่ผู้ชายเขากรี๊ดกรี๊ดคนนี้เอง โอ้นะครับ อ๋ออันนี้อันนี้ต่างชาตินะท่านผู้ชมนะ ต่างชาติว่ะ <laughs> โอ้นะ โอ้นี่นี่เห็นไหมต่างชาตินะเขากรี๊ดนะ ใครวะ ใครวะ <laughs> เดี๋ยวขอไปนะ ขอไปที่ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ไปแล้วสัญญาณ นี่ โอ้นะโอ้โหนะ เฮ้ยนะครับนะ เอ้ยทำไมทำไมต่างเนี่ยมีต่างต่างชาตินะ มีแต่ต่างชาติที่เขากรี๊ดนะตรงนี้นะทำไม เราก็เป็นคนไทยแต่บางทีเราก็ไม่รู้นะอย่างว่านะ เนี่ยจะเป็น แอล จี บี ที คิวหรือเปล่า เป็นไง สมรสเท่าเทียมนะครับ แอล จี บี ที คิว เรียกว่าร่วมพาเหรดนะครับนะ สมรสเท่าเทียม เห็นไหม เห็นวาดดาวมาหรือเปล่าผมไม่ทราบนะ ก็นะครับนะเห็นไหม <laughs> นี่แหละครับนะผู้ชมนะ วัยรุ่น สมรสเท่าเทียม เราก็อยากจะเห็น เราก็อยากเนี่ย เราก็อยากเห็นประเทศชาตินะครับมัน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 ยิ้มไปด้วยกันทุกคนนะผมว่านะ <laughs> นี่แหละครับนะ